สวัสดีค่ะ ฉันนางสาวนัสมี ซาเฮาะ วันนี้จะมาทำความรู้จักกับสังคมวิทยากับการศึกษาค่ะ สงสัยกันไหมว่าสังคมวิทยากับการศึกษานั้นคืออะไร เรามาทำความรู้จักกับสังคมวิทยากับการศึกษานะคะ
สังคมศึกษากับการเรียนรู้ ฟรานซิส บราวน์ ให้ความหมายว่า สังคมศึกษา หมายถึง การศึกษาเรื่องของการกระทำระหว่างปัจเจกชนกับสิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรม ซึ่งได้แก่บุคคลอื่นกลุ่มสังคมต่างๆ และแบบแผนพฤติกรรมในสังคม สังคมวิทยาการศึกษาเป็นการประมวลเอาทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมวิทยาและการศึกษา เข้ามาด้วยกันเป็นวิชาใหม่ๆ โดยนำหลักทางสังคมวิทยาไปปรับใช้กระบวนการทุกอย่างของการศึกษา เช่น จุดมุ่งหมาย เนื้อหา กิจกรรม ระเบียบ วิธีการเรียน การสอน และการวัดผล การประเมิน ค่ะ และต่อมา เอ เอช ฮัลซี ให้ความหมายว่าสังคมวิทยาการศึกษา เป็นการประยุกต์หลักการทางสังคมวิทยาเข้าด้วยกับการศึกษาซึ่งเกี่ยวกับการบริบททางสังคม มีการวิเคราะห์กระบวนการปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับสังคมภายนอก และนำเอาหลักการทางสังคมวิทยา ไปปรับใช้กับกระบวนการทุกอย่างของการจัดกระบวนการการเรียนการสอนค่ะ ค่ะ เรามาทำความรู้จักกับความเป็นมาของสังคมวิทยาการศึกษา สังคมวิทยาการศึกษาเริ่มขึ้นในสังคมตะวันตกสรุปความเป็นมาของสังคมวิทยาการศึกษาในสหรัฐอเมริกาว่า การศึกษาในแง่ของสังคมวิทยาเริ่มเป็นที่สนใจของนักสังคมวิทยาและนักศึกษาเมื่อปลายคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และต้นคริสตศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยได้รับอิทธิพลจากแนวคิดปรัชญาพิพัฒน์การนิยม ที่เห็นว่าสติปัญญาสามารถทำให้สังคมมีความเจริญก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายที่มีคุณค่า ผู้นำทางสังคมวิทยาในช่วงนี้ได้แก่ ลิตเติ้ลเวิร์ธ และอัลเบียน สมอล ส่วนผู้นำทางการศึกษาได้แก่ วิลเลียม เจมส์ และจอห์น ดูอี เป็นต้น เชื่อว่าโรงเรียนสามารถช่วยให้เกิดความสมบูรณ์แบบโดยได้โดยการพัฒนาสติปัญญา และการกระตุ้นให้นักศึกนักเรียนเสียสละอุทิศตนเพื่อปฏิรูปสังคมค่ะ ค่ะ และต่อมาแนวคิดกับสังคมวิทยาการศึกษา หนึ่ง สังคมวิทยาการศึกษาเป็นวิธีทางไปสู่ความก้าวหน้าทางสังคม สอง สังคมวิทยาการศึกษาเป็นพื้นฐานสำหรับการเลือกวัตถุประสงค์ของการศึกษา สาม สังคมวิทยาการศึกษาเป็นสังคมวิทยาการประยุกต์ สี่ สังคมวิทยาทางการศึกษาเป็นการวิเคราะห์กระบวนการขัดเกลาทางสังคม ห้า สังคมวิทยาทางการศึกษาเป็นการฝึกอบรมบุคลากรทางการศึกษา หก สังคมวิทยาทางการศึกษาเป็นการวิเคราะห์หน้าที่ของการศึกษาในสังคม และ เจ็ด สังคมวิทยาการศึกษาเป็นการวิเคราะห์การปะทะสร้างสรรค์ทางสังคมภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียนกับชุมชนค่ะ ค่ะ และต่อมาความแตกต่างระหว่าง Education Psychology กับ Psychology Education Education Psychology เป็นการนำหลักการและข้อค้นพบต่างๆทางสังคมวิทยาไปประยุกต์ใช้กับการบริหารและสถาบันทางการศึกษา Psychology Education เป็นการวิเคราะห์กระบวนการต่างๆทางสังคมที่เกี่ยวข้องในสถาบันทางการศึกษา เน้นความสำคัญทางการศึกษามาวิจัย การวิเคราะห์ทางสังคมในสถาบันทางการศึกษาสาขานี้พัฒนาและแยกตัวมาจาก Education Psychology ค่ะ
หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้สังคมวิทยากับการศึกษากันนะคะ ขอขอบคุณค่ะ